กราบสวัสดีกันในเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ แม่วันนี้ก็พบกับ สองเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสองสวัสดีครับผมแม่วันนี้ก็มาอยู่กับเกมโทเอ็มอีกแล้วนะครับเกมใหม่ของค่าย PG นะครับช่วงนี้รีวิวมันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันเอาเฮียไปเยอะจริงๆครับผมหลายครั้งหลาย take หลายตอนจริงนะแม่ได้บาคาร่ามาก็มาเสียโทเอ็มได้ยิงปลามาก็มาเสียมันเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมายิงปลาโชว์เพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะใครที่ชอบเกมยิงปลาหรือเกมบาคาร่านะครับก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมาเฮียมารีวิวกลุ่มให้หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกลุ่มที่เฮียนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นได้เลยดีกว่านะเผื่อเพื่อนคนไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มเฮียอยากรู้ช่วงเวลาแต่หรือเผื่อช่วงท้ายเนี่ยเพื่อนๆนี่เฮียลืมนะบางทีเฮียก็ลืมนะ บรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนเล่นเกมไหนแตกไม่แตกก็จะลงให้แบบนี้เพื่อนสามารถติดตามในกลุ่มได้เฮียตอบ24 ชั่วโมงนะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้กันอยู่แล้วนะสมาชิกมากกว่าพันคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะใครที่เข้ากลุ่มไปแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปเฮียนะเป็นกำลังใจให้กันสักนิดละกันนะครับผมอันนี้เวลาเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์เฮียก็จะลงให้แบบนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปตามมันได้แต่บอกไว้ก่อนเลยตอนนี้ว่ากลุ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเข้าไปแล้วจะแตก 100% ช่วงเวลาไม่ใช่ว่าแตก 100% นะเพื่อนๆต้องไปประกอบการตัดสินใจเทคนิคกับเพื่อนๆเราก็เล่นเอาแต่เฮียบอกเลยว่าช่วงเวลาของเฮียเนี่ยดีมากคนกลุ่มก็เล่นกันแตกคนร่ำเลยนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตสักครู่แล้วกันนะ โอ้โหเปรี้ยวปี๊ด <laughs> โอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะและคำเตือนนะครับน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับควรได้รับคำแนะนำแนะนำให้เด็กทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเควันนี้เรามาด้วยทุน50 บาทเหมือนเช่นเคยนะครับช่วงนี้นี่เฮียมา50 บาทพอละช่วงนี้50 บาทกำลังฮิตนะ รัฐบาลประยุทธ์คนละครึ่งและดอกนี้โอ้ยมาถึงก็เข้าฟรีเกมเลยมาดูว่าฟรีเกมหรือฟรีเกลือฟรีเกมหรือฟรีเกลือรอบนี้ แอะโอ้โหไอเวนฟรีเกลือ โอ้โหคือถ้าตัวตรงกลางเนี่ยมันไม่แบบ อบุบอบับอบิอบึกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้อะไรนะเกมโทเอ็มเนี่ยเฮียไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่คนขอมาแล้วแบบช่วงแรกก็โดนมันบ่อยด้วยก็เลยมาซ้ำซะหน่อยเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวไม่ตายต้องซ้ำต้องซ้ำเจ็บไม่เจ็บต้องซ้ำอีกรอบโอ้เดี๋ยวมันตัวคูณมันน้อยอ่ะ เพื่อนๆได้ตัวคูณขนาดไหนบ้างเพื่อนๆสามารถส่งมาให้เฮียดูบ้างนะ ใครได้ตัวคูณเยอะๆส่งมาในกลุ่มบ้างนะ ที่เฮียได้ตัวคูณน้อยมากเลย เฮียไม่ค่อยรู้นะเกมนี้ว่าตัวคูณมันเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะโทเอ็มเนี่ย เฮ้ยเงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้ว โอ้โหมา Bet 3เนี่ย วันนี้กูจะรอดไหมเนี่ยไอโทเอ็มเนี่ย มาตัวแพงแล้ว <coughs> ขอหนักๆหน่อยขอหนักๆหน่อยมาขอหนักๆหน่อย หนักเกินไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ขอโทษนะขออภัยนะเพื่อนอาจจะหัวร้อนไปนิดนึงนะครับ ไปเติมน้ำอมฤตสักหน่อยดีกว่า ชุ่มคอ พี่เบิร์ดบอกว่าชุ่มคอเลยครับเพื่อนๆฮึบ แม่ เฮ้ยมันไม่มาจริงนะตอนนี้เริ่มโดนดูดแล้วนะครับผมเริ่มโดนดูดปากแล้ว น้องเหมียวอยู่ไหนน้องเหมียวอะน้องเหมียว เฮ้ย ตัวแพงมาเก็บคูณมา โอ้โหคูณน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่ โอ้โห เฮ้ยมันน้อยอ่ะเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลจิมิเอ้ยฮัลโหลจิมิ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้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  โอ้ยเวน อุ้ยมันยากเกินมาเกมเนี้ย โอ้โหมันจะบอกตรงว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นยากจริงๆโอ้โห เล่นยากมากเพื่อนโอ้โหและเต็มแผงเลยบอกเล่นยากจัง <laughs> โอ้โห225 บาทอ้าวเรื่องกระเบื้องแตกกันด้วยนะเครื่องกูติดแล้วมาเครื่องกูติดแล้วมา ขอเบลละ10เลย มา เครื่องติดแล้วมาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายบอกละเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ขอกำไรหน่อยเน้นๆมาเน้นๆมาเน้นๆมาเปลี่ยนไปมาอู้ไม่มาว่ะเพื่อนๆ ฮึบ โอ้ยแล้วมาแล้วตัวแพงมาแล้วเบสิบซะด้วยฮึบฮึบ โอ้โหไอเวน แต่1,200อะทำไมอะ bet หนัก bet หนักบอกแล้วจังหวะนี้นะผมเพื่อนๆอย่างนี้นะเอาตรง อย่าว่างูนี้เลยขอวัดหน่อยแล้วกัน ขอวัดหน่อยไม่วัดก็โบดไม่วัดก็โบดมาไม่วัดก็โบดมา ฮึบ โอ้โหเฮียพอกูปรับ bet ขึ้นแม่งดูดปั๊บเลย มา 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 ฮึบ โอ้ยโอ้ยมาเด้ bet ร้อย bet ร้อยมา bet ร้อย โถแต่ก็ยังได้อยู่ มา 1,200 กำไร 3,000 แล้วกำไร 3,000 แล้วเพ่นไหมเพื่อนเพ่นไหมเพ่นไหมเพ่นไหม ฮึบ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  ไป อุ้ยเอาแล้วแตกแล้วมาดิมาดิมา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 2 2 เป็น 4แล้ว4 4 4โอ้ยแล้วเรียบร้อย โอ้โหเอาเรื่องนะครับตอนนี้กำไรไปที่ 4,000 บาทแล้วนะกำไรไปที่ 4,000 บาทแล้วเพื่อนตอนนี้บอกเลยว่าจุกๆนะครับจุกๆนะขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นไปที่250 บาทแล้วกัน200แล้วกันนะ รอบที่แล้วเจ็บมาเยอะอยู่ เอาไป200 บาทไป ฮึบ ฮึบ โหเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเพื่อนเริ่มไม่ค่อยดีแล้วจุกเสร็จแน่นเฟ้อเริ่มเหม็นเปรี้ยวแล้ว มาขอกดเองหน่อยแล้วกัน บางทีเราต้องขยับบ้างนะเพื่อนนะกดเองบ้างนะครับเพื่อนแล้วก็ บอดออโต้บ้างนะครับ เดี๋ยวมันต้องเข้าสักทีอะ แต่วันนี้แบบบอกเลยว่ามาดีนะตามช่วงเวลาเลยนะครับผม โอ้โหเฮียเอาอีกแล้วครับผมเจอช็อตอาถรรพ์อีกแล้วผม มาอาถรรพ์ดอกนี้เท่าไหร่ โอ้ยช็อตอาถรรพ์มาที่ 2,700 บาท โอ้โหเลิกไหมเลิกไหม ไปต่ออีกหน่อยดิอีกหน่อยดิ อีกหน่อยดิอีกหน่อยดิเบ็ดทุน50 บาทเนี่ยมา มา มา มันจะสักเท่าไหร่กันวะไอเกมเนี้ยมันจะสักเท่าไหร่กันมันจะสักเท่าไหร่เหลือ500แล้วเหลือ500แล้ว โหเครื่องกูติดทีไรนี่กูเอาจริงทุกทีมา โห เชี่ยไม่รอดจริงเหรอวะ โอ้โหเหมือนเดิมเลย กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วโอ้ยเฮียได้ต้อง5-6,000แล้วไม่เลิก เหมือนเดิมเลยอ่ะ มันดูดกลับตลอดอ่ะเพื่อนโทเอ็มเนี่ย ไม่รอดไม่เอาแล้วรอบหน้ากูไม่เล่นแล้วเกมนี้เล่นแล้วกูหัวร้อนชิบหายยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจเฮียด้วยนะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มกับเฮียอยากรู้ช่วงเวลาแต่ก็ดูใต้คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ อยากรู้ที่ดีนะครับก็ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเมื่อกี้กำไรแล้วนะโอ้โห 2-3,000 เมื่อกี้แค่ทุน50กูก็โลภชิบหายวิถีคนรอบ โลภเท่ากับรวยรวยเท่ากับโลภ อยากได้เยอะเยอะต้องเบ็ดหนักๆหน่อย วันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆตองพี่สองเท่านั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีกันด้วยนะครับ